เอโยสวัสดีคุณผู้ชมชาว YouTube และชาวตื่นหนังทุกคนนะครับผมอยู่กับดีเจกราฟเช่นเคยกับรายการจ่มใส่หนัง เจอกันบ่อยเหลือเกินช่วงนี้และสำหรับคลิปนี้ครับเราอยู่กันกับภาพยนตร์เรื่อง The New Mutant ซึ่งเป็นหนังที่เข้าฉายวันเดียวกันกับ Tenet เลยนะฮะและผมก็ดูวันเดียวกันเลยแต่ผมดู Tenet รอบเช้าแล้วก็ไปดู The New Mutant รอบเย็นคือรอบสุดท้ายของโรงหนังเลยนะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่า feel ของผมมันจะมาขัดกันเพราะว่าผมแบ่งเวลาดูชัดเจนแล้วผมก็มารีวิว Tenet ก่อนที่จะไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยฉะนั้นใครยังไม่ดูคลิป Tenet ครับย้อนกลับไปดูได้และสำหรับ The New Mutant เนี่ยผมต้องขอพูดกันตามตรงเลยนะฮะว่าใครที่ดูแล้วชอบหนังเรื่องนี้คลิปนี้ผมขอโทษนะฮะเพราะผมให้คะแนนมันอยู่ที่สองคะแนนเท่านั้นครับผม ปรบมือให้ คือมันเป็นหนังที่ผมไม่ได้คาดหวังแต่ถามว่าติดตามมาตลอดไหมไอ้เรื่องข่าวสารเนี่ยติดตามครับเพราะว่ามันเลื่อนฉายบ่อยมากแล้วก็ดู trailer มาโดยตลอดซึ่งผมสนใจหนังเรื่องนี้เพราะว่าหนึ่งเลยแน่นอนว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ X-Men แล้วมันก็อยู่ในแบบจักรวาลเดียวกันแล้วก็มี comic มีอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่ามันจะทำตาม comic หรือว่าไม่ทำตามแต่สิ่งที่มันทำออกมาให้ผมดูเนี่ยมันไม่เหมือนในตัวอย่างเหมือนในอะไรที่เราเห็นนะฮะคือในตัวอย่างเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันพยายามที่จะนำเสนอความเป็น X-Men เวอร์ชัน Horror หรือว่าเป็นหนังแบบฮีโร่หนังคนกลายพันธุ์ที่กลายเป็นหนังสยองขวัญซึ่งคอนเซปต์แม่งดีมากเว้ยแล้วผมก็คิดว่าน่าจะได้เจอแต่ถึงมันจะไม่สยองไม่น่ากลัวผมก็ขอแค่ว่าเออมันมีฉาก fight กันหนุกๆหรอวะเพราะว่าตัวอย่างหลังๆเนี่ยมันมีฉาก fight กันมีฉากแอคชั่นเยอะเว้ยผมก็เลยคิดว่าเออเราจะไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยความแบบไม่มีมาตรฐานไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเพิ่งดู Tenet มาไงเราไม่อยากให้ Tenet อยู่ในหัวฉะนั้นเราจะดูหนังเรื่องนี้แบบปล่อยวางซึ่งเปิดหนังมาเลยครับผมตอนแรกเป็นการย้อนอดีตไปเป็นเวลาสั้นๆมันจะพูดถึงตัวนางเอกที่ต้องเสียพ่อไปจากเหตุการณ์สุดประหลาดที่บ้านแตกสลายขาดมีหิมะลงทั้งที่เป็นหน้าร้อนแล้วก็มีหมีตัวใหญ่มาฆ่าพ่อของเธอและเมื่อเธอได้สติตื่นขึ้นมาอีกทีเธอก็ไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลที่มีคุณหมอเพียงคนเดียวแต่ไม่น่าจะเป็นโรงพยาบาลธรรมดาน่าจะเป็นเหมือนแบบโรงพยาบาลพิเศษที่จับเด็กไม่กี่คนเด็กวัยรุ่นน่ะนะมาอยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลบางอย่างซึ่งหนังก็จะค่อยๆเปิดไปครับผมว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้มีพลังอะไรอะไรอะไรและตัวนางเอกเนี่ยจะเป็นความลับครับเป็นปริศนาว่าเธอเนี่ยมีพลังอะไรกันแน่ซึ่งกว่าจะเฉลยจริงๆเนี่ยก็ปาไปแบบเกินครึ่งเรื่องแล้วอะแต่ผมถามจริงๆเหอะคุณดูตั้งแต่ตอนเปิดหนังเนี่ยคุณเดาไม่ได้เลยเหรอว่าตัวนางเอกมันจะมีพลังอะไรอะคือมันพยายามที่จะกุมความลับที่มึงรู้อยู่แล้วมาตลอดตั้งแต่เปิดหนังแล้วค่อยไปเหมือนแบบไปทำเหมือนกับว่าเราจะเซอร์ไพรส์อะแต่จริงๆคือไม่ไอ้เหี้ยกูเดาได้หมดแล้วแล้วตอนเปิดหนังมานะฮะมันจะเป็นแบบบทพูดสั้นๆและด้วยความที่ตัวหนังเนี่ยมันมี location จำกัดตัวละครจำกัดฉะนั้นหลายๆอย่างมันจะถูกสื่อสารและเล่าและเฉลยออกมาผ่านบทพูดซึ่งถ้าบทพูดดีผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกฮะแต่นี่มันดูแบบเป็นหนังวัยรุ่นธรรมดามากอันนี้ส่วนตัวผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีการตัดต่อหรือว่าแก้ไขอะไรใหม่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยตอนแรกมันบอกว่าจะเป็นเรท R ใช่ปะแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นเรทแบบให้ต่ำลงให้แบบเด็กดูได้อะฉะนั้นน่าจะไม่แปลกถ้าผมจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้เพราะถามหาความสยองคือไม่มีและการดำเนินเรื่องของหนังตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยน่าเบื่อมากคือมันธรรมดาแบบจืด สุดๆ คือถ้าคุณเป็นคนที่ดูหนังมาสักสักพักหนึ่งหรือสักแบบ สองสาม ปีอะหรืออาจจะดูมาทั้งชีวิตก็ได้ คุณดูไปไม่กี่นาทีคุณจะเริ่มเดาได้เลยว่า ต่อไปตัวละครแม่งจะพูดอะไร เพราะหนังทั้งเรื่องมันมักจะเดินเรื่องอยู่ซ้ำๆแค่ว่า นี่คืออะไรอ๋อนี่คืออันนี้เอ้ยมันเป็นยังไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าถามว่าจุดที่ผมชอบมีไหมมันมีฮะแต่มันน่าเสียดายมากที่มันดันไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย เช่น character ของแต่ละตัวละคร การแสดงของแต่ละตัวละคร คือมันดูแบบมีพลังมีเสน่ห์แล้วบางคนก็เล่นเต็มที่มากในบางฉาก แต่พอฉากนั้นๆมันถูกเรียงลำดับการเล่าแบบธรรมดาสุดๆเนี่ยมันเลยทำให้ผมแบบรู้สึกเสียดายอะรู้สึกเสียดายการแสดงเสียดาย character เสียดายนักแสดงตัวนี้ตัวละครตัวนี้มากๆ คือสิ่งที่มันยึดให้ผมรู้สึกว่าเออหนังน่าจะพอมีอะไรอะก็คือตัวนักแสดงหญิงนี่แหละ ถ้าพูดกันตามตรงนะ คือมันคือเรือ คือเรือ you know คือเรือ คือตัวละครหญิงทั้ง สามสี่ ตัวเนี่ย มีรูปทรงรูปร่างและอะไรที่แตกต่างกันมาก และการแต่งตัวของแต่ละคนก็ดูมิดชิดนะ ไม่ได้โป๊ไม่ได้อะไรถึงจะมีฉากอาบน้ำฉากอะไรอย่างนั้นหน่อยก็เถอะ แต่เชื่อเถอะครับ พอคุณได้ดูอะถึงมันจะแต่งตัวธรรมดงธรรมดา แต่ด้วยการคัดทรงของตัวนักแสดงที่แตกต่างกันเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเซ็กซี่ได้โดยที่มันแต่งตัวมิดชิดนะแล้วก็มีอะไรที่แบบน่าค้นหา แต่น่าเสียดาย อย่างที่บอกว่าหนังมันเล่าเรื่องธรรมดาเกินไป ถ้าใครหวังจะไปดูแบบเป็นหนัง horror เนี่ย อันนี้ผิดหวังแน่นอน ใครจะไปดูแอคชั่นเนี่ย อันนี้ก็ผิดหวังแน่นอน และใครที่คาดหวังจะไปเจอความอะไรที่มันแบบจะเชื่อมโยงกับ X-Men อะไรขนาดนั้นเนี่ย บอกเลยว่าคุณอาจจะได้ไม่เต็มร้อยฮะ แต่ผมไปอ่านคอมเมนต์ก็เห็นหลายคนชอบอยู่นะหนังเรื่องนี้แบบดูได้ชิวๆเรื่อยๆ แต่สำหรับผมนี่คือแบบเกือบหลับคาโรงแล้วอะคือเกือบวูบไปหลายฉากมากเลยนะ และที่อยากติอีกอย่างเลยครับ คือผมแทบไม่เคยที่จะติหนังในตระกูล X-Men หรือว่าหนังของ ทเวนตี้ เลยสักเรื่อง นั่นก็คือ ซี จี คือเรื่องนี้มันเห็นได้ชัดเลยครับผมว่า ซี จี ไม่สวย เอาง่ายๆแค่เอฟเฟกต์ไอ้ตรงที่ตาเรืองแสงอะถ้าใครเคยดูหนังทอในมาเวลหรือหนังมาเวลที่ตาตัวละครเรืองแสงอะแล้วคุณมันดู The New Mutant คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยว่าเฮ้ยแค่เอฟเฟกต์ตามีแสงเนี่ยมันยังทำไม่สวยเลย แต่ถามว่าเอฟเฟกต์อื่นมีสวยๆไหมมีครับผมมีบ้าง ซึ่งอันนั้นน่ะยังดูดีตามมาตรฐานของ ทเวนตี้ อยู่ ส่วนการตัดต่อหรืองานภาพเนี่ยผมมองว่าก็เฉยๆ ยังธรรมดาอยู่ แต่อย่างว่าแหละผมไม่รู้ว่าเขาตัดต่อหรือแก้อะไรขนาดไหนอ่ะมันเลยทำให้หนังดูออกมาแบบธรรมดาแล้วก็จืดชืดได้ขนาดนี้ นี่ขนาดผมปล่อยสมองเบาสุดๆ ไม่เอาไปเปรียบเทียบกับหนังเรื่องไหนไม่คิดอะไรเลยนะ คือถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นเนี่ยผมแทบจะไม่ให้คะแนนละ แต่ด้วยความที่ว่าหนังมันยังพอมีอะไรอยู่บ้าง เช่นการที่มันจะเปิดพลังของแต่ละตัวเนี่ยมันก็ต้องถามกันก่อนว่าเฮ้ยมึงมีพลังอะไรวะแล้วแม่งแต่ละตัวก็จะไม่บอกกันว่ากูมีอะไรกูยังไม่บอกมึงเว้ยมึงรอไปดูตอนหลัง แล้วมันก็จะต้องมีเหตุการณ์ที่แบบว่ามาจี้ให้แต่ละตัวละครต้องเผยพลังของตัวเองออกมา ซึ่งบางตัวก็อาจจะเผยตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้หรือว่าเรายังไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่อีจุดที่มันนำมาใช้ในการเฉลยนี่แหละมันทำให้ผมรู้สึกแบบ what the fuck มึงคิดเหตุการณ์อื่นไม่ได้เหรอวะ อันนี้จะพูดแบบไม่ spoil นะ แต่ฉากที่เราจะได้เห็นพลังของตัวละครในตัวที่เราอยากรู้อยากเห็นเนี่ยหรือเราจะได้รู้ความลับของมันเนี่ยหนังเรื่องนี้ใช้ ฉากเซ็กหรือว่าฉากที่จะมีสัมพันธ์เพศเพศสัมพันธ์กันแต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะนะในการมาเฉลยจุดของตัวละครครับว่าตัวละครตัวนี้มีพลังอะไรและพอมันใช้ออกมามันจะเป็นยังไงนี่แหละที่ทำให้ผมรู้สึกแบบเฮ้ยฉากอื่นจังหวะอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เอาไปใช้หรือไม่พูดตั้งแต่แรกแล้วค่อยไปเล่นอย่างอื่นอันนี้คือเหมือนหนังพยายามที่จะกุมความลับเล็กๆน้อยๆที่ทำเหมือนแบบคนดูไม่รู้หรอกคนดูไม่รู้หรอกเดี๋ยวสักประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือห้าสิบนาทีค่อยเฉลยเย็ดเคแล้วพอเฉลยมันก็เฉลยออกมาแบบไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะคือถามว่ามีจังหวะตื่นเต้นมีฉากที่แบบพอจะให้ลุ้นได้ไหมมีแต่มันแค่ประมาณแบบเสี้ยวเดียวคือช่วงที่ผมกำลังจะหลับในหลายๆช่วงเนี่ยผมจะมักที่จะดึงตัวเองขึ้นมาลืมตาแล้วก็ดึงตัวเองกลับขึ้นมาเพราะว่าเฮ้ยได้ยิน dialogue ตรงนี้เห็นฉากตรงนี้มันน่าที่จะถึงช่วงตื่นเต้นได้แล้วแหละถึงช่วงที่แบบต้องระทึกได้แล้วแม่งเสิร์ฟให้กูไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีคือแบบให้กูดูอะไรจืดๆมาตลอดแล้วก็ให้กูมาเจอของแบบน่าจะสนุกเนี่ยแค่นิดเดียวเนี่ยนะก็ผมไม่อยากจะบ่นไปมากกว่านี้นะเพราะผมเชื่อว่าน่าจะมีคนที่ไปดูและ enjoy หรือว่าชอบกับหนังเรื่องนี้อยู่ฉะนั้นครับใครที่ไปดูมาแล้วฝากคอมเมนต์ด้วยละกันว่าดูแล้วรู้สึกยังไงให้กี่คะแนนเห็นต่างกับผมอะไรยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนก็พิมพ์ได้เลยฮะผิดหวังมากและหวังว่าจะมีเวอร์ชั่นที่แบบเรท R แล้วมันออกมาได้ดูดีกว่านี้นะหวังว่าอย่างนั้นแหละซึ่งปกติปัญหานี้ต้องเป็นของ ดี ซี ดิอันนี้ทำไมมาเป็นของ Marvel วะไม่เข้าใจเหมือนกันและถ้าจะพูดถึงจุดที่ผมแบบ what the fuck ที่สุดก็ต้องเป็นตอนจบแหละไอ้เหี้ยแค่นี้ก็จบได้แล้ววะแล้วมึงจะยืดมึงจะสู้มึงจะอะไรกันมาเพื่ออะไรเนี่ยคือ The New Mutants เนี่ยมันสามารถที่จะเฉลยทุกอย่างให้จบและให้เคลียร์และให้ทุกอย่างมันแบบ happy ending ได้ตั้งแต่เปิดหนังเลยนะนี่ไงไหนบอกจะไม่บ่นยังบ่นต่ออีกปิดคลิปดีกว่าครับผมเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ bye ปิดคลิปรีบไปเลยปรบมือ ดูจบแล้วถ้าหากว่าชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระทืบหนังกันด้วยนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดี see you again bye อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะ